ต้องไปแย่ให้ผมดิ
ไหนดูซิดูหน้าคนขายหน่อย
สวัสดีครับจำกันได้หรือเปล่าครับว่าใครครับผมเป็นประธานครับป๊อบพระสีวลี24 ชั่วโมงครับเดี๋ยวเราจะไปหาเป้าหมายค้นหาคนดีสู่สังคมกันนะครับช่วงผมเป็นประธานเดี๋ยวเราพบกันนะครับ
พี่ดีนะพี่
ได้ยินชัดครับกลุ่มเป้าหมายค้นหาคนดีของเราจะเป็นจริงหรือเปล่าเจ้านี้เรามาดูนะครับว่าจะมีน้ำใจนะครับเผื่อแผ่แบ่งปันกันไหมครับผมก็จะเป็นคนขอทานเดินไปแล้วนะครับตอนนี้จะถึงร้านแล้วครับ
ผมก็เลยครับ ผมก็เลยนะครับ
ขอข้าวชามนะครับ ขอข้าวชามนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนะ
ก๋วยเตี๋ยวครับ อร่อยจริงๆอ่ะ ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยนี้มาก่อนเลยสุดยอดเลย อร่อยมากครับ
พ่อกินผมในรถนี่ ร้านนี้อร่อยพี่
อร่อยจริง
อร่อยเลยป๋า
ข้าวผมจะมาตอบแทนนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ร้านนี้ขายอะไรกันไหนดูซิดูหน้าคนขายหน่อย
มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ องค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลกำไรกับพันธกิจของมวลมนุษยชาติ
บริษัทบัญชีออนไลน์ประเทศไทยจำกัด โปรแกรมบัญชีออนไลน์ นวัตกรรมใหม่ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ติดต่อสอบถาม 061-789-2364 ประหยัดประโยชน์อย่างคุ้มค่า สีวลีแลนด์พร็อพเพอร์ตี้ แหล่งศูนย์รวมซื้อขายที่ดินทำเลทอง บ้านเดี่ยว คอนโด อสังหาริมทรัพย์ทุกประเภททั่วประเทศ นึกถึงสีวลีแลนด์พร็อพเพอร์ตี้ ติดต่อสอบถาม 063-879-6965 ฉลาดเลือก ฉลาดคิด อรัญญพรเพชร โครงการหมู่บ้านที่ดีที่สุด
ตะลัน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 จำผมได้ไหมครับเมื่อเช้านี้ขอทานคนหนึ่ง
อ๋อ หนูยังพูดแบบ
สวัสดีครับผมป๊อปเป็นประธานจากรายการหาธรรม MCOT HD 30นะครับทุกวันจันทร์เที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะครับวันนี้เดินทางมาที่ร้านด็อกเตอร์ก๋วยเตี๋ยวไก่2520ครับ ร้านคุณคือร้านผู้โชคดีที่มีน้ำจิตน้ำใจช่วงผมเป็นประธานค้นหาคนดีสู่สังคมเป็นช่วงที่ขอทานอยากจะรู้น้ำใจของคนเราว่าได้มีโอกาสเผื่อแผ่ไหมครับเมื่อเช้านี้ผมเดินทางมาแล้วก็มาขอข้าวกินแล้ววันนี้เพื่อความเป็นมงคลนะครับเราก็มีของรางวัลมอบให้กับร้านด้วยนะครับพระสีวลี มาเลยวันนี้ผมอยู่ตรงที่ร้านด็อกเตอร์ก๋วยเตี๋ยวไก่2520อยู่กับพี่
ชื่อนาค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่แห่งนี้ของพี่นานี่อยู่แถวไหนครับ
อ๋อเส้นถนนตัดใหม่ยานนาวาค่ะ
ซึ่งวันนี้รายการหาธรรมเนี่ยนะครับก็มีของมงคลมอบให้ก็คือพระสีวลี 12 นิ้วนะครับจากโครงการประดิษฐานพระสีวลี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
789 องค์ทั่วไทยจากมูลที่พระสีวลีมอบให้นะครับเพื่อไปบูชากว่า
ค่ะ
600 พิธีและก็เงินรางวัลอีก 3,000 บาทนะครับผม ขอเสียงปรบมือหน่อยครับโอ้ ยอดเยี่ยมมากนะครับคนดีสู่สังคมไทยเราต้องช่วยเหลือเราต้องแบ่งปันเผยแพร่นะครับขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางร้านภาพนี้ก็จะถูกเผยแพร่ไปที่รายการช่อง
ค่ะ
9 นะครับกับสื่อต่างๆเพื่อแสดงให้รู้ว่าเรายังมีคนมีน้ำใจอยู่นะครับถึงว่าจะเดือดร้อนเป็นคนยังไงมาเราก็ช่วยเหลือได้เท่าที่เราช่วยได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับพี่นาด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยิ่งถ้าลุงแกอยู่แกจะเห็นนะจำปั๊บได้ว่าเอ้ยเคยว่าเคยเห็นหรือเปล่าเราเกรงว่าจำได้เราเลยหนีก่อนเลย
ลุงยังสงสัยอยู่เลยค่ะ
แม่ค้า
ลุงถามว่าใครเนี่ยอะไรเนี่ยลุงยังสงสัยเลยว่า
คุณกลัวจำเสียงได้หน้าเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่กลัวจำเสียงเพราะว่าเขาจะรู้จัก
แต่ลุงนี่ ลุงรู้สึกว่าคุ้นมากเลยลุงเขาบอกลุง
โอ้ พอมันเปลี่ยน
สงสัยมากเลยอ่ะ
เขาสงสัยผมนะผมเลยต้องเดินหนีออกมาไงเพราะว่าไม่อยากให้เขารู้ว่าเราคือใครไงผมว่าบางทีเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยเราเคยมีกินเราเคยอยู่ที่ตรงนี้เขาเคยเห็นแล้วทำไมมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมองอีกมุมหนึ่งก็เลยเดินหนีไปก่อนเลยก็เลยช่วงบ่ายก็จะพาทีมงานมานะครับแสดงความยินดีแล้วก็มอบเงินรางวัลให้เดี๋ยว
Action
เริ่มแล้วที่หาเอาใหม่ action อะไรวะอาจารย์หนึ่งมองอะไรวะตาล็อกแรก
เสียงเสียงอะไรพี่
ถึงแล้ววะ
เราตัดไปหรอ
โทรศัพท์ ไอเราก็ว่าอาจารย์หนึ่งมันมองอะไรวะสายตา
3 2 1 Action
เริ่มแล้วที่หาทำ
ครับ Action cut 2 1 Action
ต้องมาแย่ให้ผมดิผมจะนั่งนิ่งไงไม่ใช่ผมไม่ชอบมัน
ไปเลย
ผมป๊อบพระสีวลี24 ชั่วโมงผมเป็นประธานครับ
อิทธิพลผู้รัตนานนท์ครับชื่อเล่นอาร์มครับนักแสดงครับ
อุทิศรักธรรมพอนักแสดงบริการครับ
วุฒิชัยสมัครการชื่อเล่นชื่อออฟบริการ
ปอสกิจสมุทรชื่อแมนนักแสดงบริการครับ
ใหญ่สาธิตบอกสันเทียบริการครับ
ว่าที่ร้อยตรีสุภโชคสักไกรวันบริการครับ
เริ่มแล้วที่หาทำ
สนับสนุนโดย